เห็นไหมใครบอกกล่องใครบอกเดโก้กล่องริเวอร์ไม่จริงนี่นี่นี่เห็นไหมโอ้แล้วนะเห็นไหม โอ้โหดูโอ้เป็นไง วอนเดอร์ซายังมาน่ะยังมาอีกเห็นไหมใครบอกกล่องริเวอร์เห็นปะน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครั้งแรกนะค่อยๆไปนะครับ เฮ้ย ก็ต่อไปเป็นเดโก้นะครับอืม เป็นครั้งแรกของเพจเลยนะเดี๋ยวแกะเลยแล้วกันเนาะเดโก้ดับทีมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแกะเลยแล้วกัน ห้าหกเจ็ดแปดโอเค แสดงว่ามีแพ็คละสิบใบ แพ็คละสิบใบนะเพราะว่ามีแปดแพ็คก็แปดสิบใบนะครับ อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันอันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะที่มาเปิดนะ ก็ยังไม่รู้นะว่าอะไรยังไงอยู่ข้างในบ้างขอให้โชคดีแล้วกันอันนี้มันกลับด้านเหรอ อ๋อไม่กลับนะเป็น legend มาก่อนเลยเว้ย ยูเว่มาก่อนเลยเว้ย เออยูเว่มาก่อนเลยเว้ย วีเอลลี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เอ่อเดโก้ อ่ะโอเค ลิเวอร์พูลเถอะลิเวอร์พูลน่าจะมาเอาเชียร์กันไปนะครับ อุ้ยมีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะเดี๋ยวครั้งแรกนะค่อยๆไปนะครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมึงจะบ้าเหรอใครเห็นบ้าง <laughs> ใครเห็นบ้างใครเห็นบ้าง มันมันเก็บไม่ทันนะดิ มันเดี๋ยวมันเป็นใครวะ โอ้โห ไปทีมเล็กเลย โอ้โห มันไปทีมเล็กอ่ะเออมันไปทีมนั้นอ่ะใครได้วะโอ้โหบอลหลังๆได้อ่ะน้ำเงินมาเลย เออมันไปทีมนั้นแหละอ่ะเดี๋ยวไว้ไว้แล้วกัน โอ้โหใครมาบอกสองสองทีมแรกไอ้สองซองแรกเป็นอะไรนะรันกับไลเซนบอกช้าไป นะครับบอกช้าไป <laughs> โอ้ขออภัยด้วยจริงๆแต่ Topps นี่มันไม่หันหลังไงมันไม่เหมือน panini นะครับ ตายตายตาย ตายเลยอะ อ่าอะไรเนี่ยอ่าคาซิยาสนะอ๋อนี่มีสองตัวเหรอ เอ่อโมอ๋อคาซิยาสคนเดียวนี่ว่ะนึกว่ามันเขียนสองตัวโอเค พยายามบอกแล้วนะครับ <laughs> อ่านไม่ทันไง อ่านปุ๊บผมเปิดปุ๊บปุ๊บเฮ้ยโอเคมันน่าจะอ่ะสลาตัน นี่ไงกูว่าตัวนี้แหละกูว่ามันเหมือน <laughs> มียูซันอะไรเนี่ยเหมือนชื่อมันอ่านออกยากมากเลยเฮ้ยฮาแลนด์เว้ยเฮ้ยฮาแลนด์มาเว้ย ดอกมูลฮาแลนด์มาเว้ยผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าใช่ว่ะตัวเนี้ยไหนใครบอกไหนใครบอกใครได้เอ่อสปอร์ตสุดท้ายเซบีย่าอะไรปอโต้นะแจกบีซีนะไม่ต้องแล้วนะผมว่าตัวนี้ว่ะใครว่าใช่มั่งผมว่าตัวนี้ว่ะแม่งท่าโคตรเหมือนเลย โอ้ยตายอาฮาแลนด์โรเมลูลูกากูแล้วก็ โอ้โห โมริบ้าไลซิป ตายแล้วอันซูฟาติ เฮ้ยแต่การ์ดผมว่าการ์ดมันก็โอเคนะ อันนี้อา legend เลยตำนาน legend มาหนึ่งซาวี ไม่แต่ทำไมการ์ดมันมันโอเควะการ์ดเออการ์ดมันสวยอยู่นะอยู่นะ การ์ดสวยอยู่ อันนั้นแสดงว่าซองนี้ก็ต้อง run ใช่ไหมเก็บไว้ก่อน สองซองแรกนะ เออ โอ้ การ์ด moment แอดเออการ์ด moment นะ โอเค อ่ะ อิลิกคันตัวหน้าคันตัวหลัง ก็มาเว้ย ขอ run run เออวู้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 อ่าลิเวอร์กับ ปารีสอันนี้ต้อง random ปะ random นะ เออ ใช่ปะวะ เจซุสนาวาสอะไรนั่นปะ ใช่ดิต้องใช่ดิ เอ้าดีเย่ดอบบากับโรเมลูลูกากู ได้แค่ถือ <laughs> ซีซ่าเลยครับโจโกเมส เอ่ออันนี้ ยูเว่ทั้งคู่นะโอเคดีบาร่ากับเปียโรนะครับ <laughs> โอ้ยมีราคาอยู่นะเอออุ้ยอุ้ย ronaldo มาแล้วใส่นี้ตรงนี้ ronaldo นะครับ ronaldo บูมแต่ก็น่าจะออกง่ายอยู่บางการอันนี้ง่ายบอกไม่รู้เพิ่งเปิดครั้งแรกกุนดูกัน เอ้ย อ่าลิฟนะอาริวน่าจะล่วงนะริวนะลองดูลองดูนะครับ ใบภาพวาดฮาแลนด์อะไรนะ หลายหลายเงินนะ หลายหลายตังใช่ไหมไม่ใช่หลายเงินหลายตังใช่ไหม ซาวิ ไซมอนซิมอน ฮาแลนด์ใช่ไหมเออไปไหนล่ะ ทำไมไม่เอามา อ่ะโดโชว์โดกัน โชว์ที่อยากโชว์แล้วกันไม่อยากโชว์ไม่โชว์ เออไม่อยากโชว์ไม่โชว์ ฮาแลนด์ โอเค ทีมใหญ่เนี่ยล่วงใช่ไหม อารันอาจจะเป็นทีมใหญ่ก็ได้นะไบรันอ่ะเพราะว่า ลายเซ็นเป็นทีมเล็กแล้วไง เออร์ลิงฮาแลนด์ ก็ลองไปดูราคานะครับใน อีวง eBay น่าจะมีอยู่การ์ดพวกนี้ ฮาแลนด์นะคันตัวหน้า คันตัวหลัง อันนี้ต้องโชว์นะไม่โชว์ไม่ได้ เพราะว่าเป็นแมนยู <laughs> ลุมวันออฟวันเอาครับนะโอเคอะ ronaldo เดี๋ยวมีเดโก้ให้อีกเอาจะสลิปใส่สลิปอีกรอบนึง ไม่ เป็น ronaldo ไม่ได้นะ แต่ใบนี้น่าจะน่าจะเป็นพันอยู่มั้งใบนี้ มั้งนะมั้งนะ หลักเจ็ดแปดร้อยน่าจะได้อยู่นะมั้งนะ <coughs> ฟึบ เนี่ยเป็นในตัวนี้แหละแล้วก็เป็นลายเซ็นเลยเมื่อกี้ โอ้โห อ่ะ ฟารันตอเลสที่ย้ายทีมไปแล้วนี่หว่าลาบล็อก ขับลุสนะ ไม่ใช่นี่นี่หว่าเชียซ่า ลาสั้น เวลารีเจนเหรอฮาแลนด์นี่ก็เรียกเบสนะเบสการ์ดใช่ไหม เออเวนดิอาส เลน่า เลน่าหน้าไม่น่าใช่เลน่าเลยนะหน้าตาโอ้โหหน้าดีๆมาหน่อยก็ไม่ได้ โอเค <coughs> มีหลายดอลลาร์ไหมครับมีครับผมมีครับเดี๋ยว list ให้ครับดอลลาร์นี่ไงจะที่กี่ทุ่มละ สี่ทุ่มสิบห้าเมื่อกี้บอกสี่ทุ่มสิบห้าสิบเจ็ด สองกล่องสองซองสุดท้ายเดี๋ยวมีดอลลาร์เอาหลายดอลลาร์เก้าสปอร์ตเก้าร้อยนะครับสปอร์ตเก้าร้อย random team นะขอ random team แล้วกันนะ โรเบิร์ตเลวานนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน อันนี้ทีมเดียวกันไหมเนี่ยชไนเดอร์ เออ น่าจะทีมเดียวกันนะ เรดบูลไลซิปอาร์ซีด้วยดิบัลล่านั่นไหนใบลันนะอ๋อมันยังไม่หมดนี่หว่าโอ้โห อุ้ย โซชาก็มาแต่มันมืดจังวะ ถ่ายมันลืมเปิดไฟ ลาฟาเอลเอซีมิลานนะครับ เออปารีส แต่ดูการ์ดมันก็ ค่อนข้างจะ ดีไซน์ได้ดีนะแต่ก็บางไปหน่อย ผมว่าน่าจะบางกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ถือว่าบางมากนะ บางนิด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 นะครับ อ้าวมาอีกเอ้า รีเวอร์มาแล้วครับรีเวอร์ เฮ้อรีเวอร์มาแล้วครับบ๊อบบี้คีน แล้วก็ อะไรอีก โจโชคิมมิกนะครับซา บล็อกบาร์เมนยู อาจจะอุ้ยบูโน่ เฮ้ยแฟรงกี้เดยองบาซ่าเฟอร์มิโน่ นี่อะไรรันเหรอ ไม่ใช่รันไว้แต่เป็นซาวี่นะครับซาวี่ แล้วก็ไปที่หอเอเก้ อุ้ยตัวนี้ตัวนี้แบบ ดูแล้วดูแล้ว ดูแล้วแบบตอนตอนดูมันเล่นแล้วแบบ แล้วมันก็เก่งนะ แต่แบบ ไอเดเมียเนี่ย แต่ไม่รู้ดิมันยังไงไม่รู้มันเหมือนมัน ไม่สุดว่ะตัวนี้แต่ก็ส่งมาได้อยู่ ฟันขาวมาเจียว เดี๋ยวลิสต์ตอนรันให้นะกันกล่องสามนะใครเล่น กล่องสาม กล่องสามนะครับดอลลาร์นี่ผมติดเบอร์ให้แล้ว กล่องสามดอลลาร์โอเค เดี๋ยวเอามาดีกว่า สามสี่ สามสี่อ่ะสามสี่แล้วก็ เดโก้อีกสักสองกล่องอ่ะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ถ้าใคร เอ่อได้แค่ถือนะโอเค อ่าซองสุดท้ายน่าจะรันแล้วนะ วันออฟวันแล้วกันรุ่นวันออฟวันแล้วกัน แต่เดโก้เนี่ยมันมันมันน่านี่อยู่เพราะว่ามันก็ เอ้าเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้มา ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคุณกำพลนะเอ็มบัปเป้ เฮ้ยแต่ใบนี้สวยด้วยนะแล้วก็อันนี้รันเหรอ อันนี้รันปะ เฮ้ยรันจริงเฮ้ย และอุ้ยรันต่ำด้วยนะศูนย์ห้าทับยี่สิบห้านะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไลน์กิ๊กกับซานโช เอาเรื่องใครได้ ใครได้คุณธนวัฒน์เหรอ เฮ้ยผมดูผิดปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดโก้กล่องหนึ่งเอ้ยคุณธนวัฒน์เว้ยคุณธนวัฒน์ได้นะ โอ้ ศูนย์ห้าทับยี่สิบห้านะครับ เด็ดอยู่ใบนี้แมนยูก็ก็ต้องแมนยูเห็นไหมเห็นไหมใครบอกกล่องใครบอกเดโก้กล่องริเวอร์ไม่จริงนี่นี่นี่ ดูนี่ดูคันโตน่าดูดู โอ้โห เป็นไง ไอ้โยเป็นไงก็บอกแล้วผมบอกแล้วอ้าวกิริต แจ็คกิริตนะน่าจะไม่มีอะไรละมั้ง อ่ะเห็นไหมโอ้แล้วนะเห็นไหม โอ้โหดูโอ้เป็นไง วอนเดอร์ซายังมาน่ะยังมาอีกเห็นไหมใครบอกกล่องริเวอร์เห็นปะน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาอีกสักใบนึง ใบหนึ่งเดี๋ยวจะร้องนะเอาแค่นี้พอแค่นี้พอ อยากให้รู้ว่ากล่องแมนยูนะครับกล่องแมนยู <laughs> ยายเบรกเบรกเออใจเย็นนะใจเย็นนะอ๋อริเวอร์ริเวอร์มามามาอันหนึ่งไหมครับว่ามามาอยู่ครับมามาเน่มาเน่มามามาแล้วมาแล้ว เออ เออ ใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นฮะเดโก้แพงสุดในเซนเจลากับฟานไดเลยครับ เลยว่ากล่องริเวอร์อ๋อ โอเค แต่แต่ที่ผมเห็นก็ริเวอร์ออกออกออกเยอะนะพวกลายเซ็นริเวอร์แล้วก็ พวกริเวอร์ออกเยอะนะครับที่ที่ผมเห็นนะ มันก็เขาก็ผมก็ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกล่องริเวอร์เลยแหละมั้ง อืมอ่ะดีแคปตามนี้อ๋อยังมีลายเซ็นนี่หว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นของใคร อาจจะเป็นทีมใหญ่ก็ได้อันนี้ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้าโหแมนยูใส่สลิปไม่ได้ไงได้ไงอ่ะ มันต้องไปแม็กดิ โอ้ ครับยี่สิบห้าแมนยูอ่ะกิ๊กจารอนซันโชด้วยนะครับ อนาคตด้วยดาวรุ่งแหมจะไปใส่สลิปได้ยังไง เออ เฮ้ยวันนี้ วันนี้เออรันโหดเว้ยแต่ลายเซ็นแม่งอะไรไม่รู้ <laughs> ลายเซ็นนั่งไว้ก่อนดิลิเจมามาเชลซีมานะเออ อ้าวเรียลมาดริดนะครับยังมาอ้าวเรียลมาดริดมาแจ็คกิลิต เลปายเลน่าสุดท้าย ไปที่อ๋อฮอยเชลซี อ๋อนึกว่าใบรันไม่ใช่นี่หว่า มันเป็น insert เนาะเมื่อกี้ อ่ะ สามคนอะไรนะไม่มีใครปล่อยเลยในเบอ๋อสามคนนั้นใช่ไหม อันนี้เราก็โอ้ยรันนี่หว่า รันทับสี่สิบเก้านะ เออไอตัวเมื่อกี้จริงๆด้วยที่เป็นเบส <laughs> ปอโต้ อาดีใจปอโต้สปอร์ตสุดท้ายด้วยนะครับอ่าคุณนัชชานะไม่ต้องเสียใจนะครับ คุณนัชชาไม่ต้องเสียใจได้แม็กได้สติกเกอร์เพจไปด้วยนะไม่ต้องเสียใจนะ ไม่ต้องเสียใจ เมื่อเสียใจเลย ใช่ไหมนี่เป็นไง เป็นไง นี่ นะครับ อ่ะ recap นะเดี๋ยวไปเบรกไหลให้นะครับเดี๋ยว list ให้หน้าเพจเบรกไหลนะเบรกไหล list ให้ สี่ทุ่มครึ่งแล้วกันสี่ทุ่มครึ่งนะครับ